ทุกคนวันนี้วันเกิดป๊าป๊าแหละ น้องลูกชิ้นจะ birthday ป๊าป๊านะ โอเค เดี๋ยวเราไปที่ร้านเค้กกันเลยวู้โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านเค้กกันแล้ว เดี๋ยวไปโอ้เดี๋ยวเราไปเลือกเค้กให้ป๊าป๊ากันเลยนะทุกคน ไป นี่ร้านเค้ก
ใช่ เดี๋ยวเรามาเลือกเค้กกันนะคะ น้องลูกชิ้นเขาจะเซอร์ไพรส์ป๊าป๊าเขา นี่เป็นแผนของน้องลูกชิ้นนะคะ
ขอเลือกให้ป๊าป๊าแล้วกัน
อันนี้ไหม อันนั้นมันดูเด็กๆ นี่ข้างล่างก็มี
นี่ อันนี้อันนี้ ช็อกโกแลตอันเนี้ย
สรุปว่าเอาอันไหนครับ
เอาอันนี้เอาอันนี้
อันนั้นนะโอเค
ช็อกโกแลตมันมีลวดลายสวยดีน่ากิน
อ่า โอเค
เอาอันนี้แล้วกัน
เอาช็อกโกแลตหนึ่งค่ะ
ช็อกโกแลตอันนี้ครับ
เขียนว่าอะไรดีอะ อ่ะ อันนี้นะคะ อันบนนี้นะคะ
อันบนเลย
เขียนว่าอะไรดีอะ เขียนในเค้กว่าอะไรดีอะ
เขียนว่าสุขสันต์วันเกิดนะป๊าป๊า
อ่ะ สุขสันต์วันเกิดนะป๊าป๊า
เย้
นี่นะน้องลูกชิ้นเลือกอันนั้นนะ
เย้เค้กน้องลูกชิ้นกำลังมาตรงนี้แล้ว นู่นทุกคนเค้กน้องลูกชิ้นอยู่บนนู้น
น้องลูกชิ้นสั่งพี่เขาเองนะว่าจะให้เขียนอะไรให้ป๊าป๊า เขียนว่าอะไรครับ
เขียนว่าสุขสันต์วันเกิดนะป๊าป๊า
เดี๋ยวพี่เขาเขียนให้รอแป๊บนึง น้องชิ้นเลือกเทียนไหม
รอ
นี่ไงเทียนเยอะแยะเลยอ่ะ
เอาเทียนเอาเทียนตา
นี่นี่ต้องเอาเทียนแบบนี้นะ
ตาอายุเท่าไหร่
นี่ต้องเอาแบบนี้
เฮ้ยเอาแบบนี้เหรอ
อ่า
อันนี้ไหม
เอาเอาแบบไหน เอาไหน
อืม งั้นเอา
อันนี้ไง
อันนี้อะไรอ่ะแม่
เทียนครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะขอดูหน่อยดู งั้น
มีแบบนี้แล้วก็แบบนี้
อันนี้อะไรอ่ะแม่
อ่ะ น่าจะเทียนอะไรยาวๆ น้องชิด้าไหน
งั้น
อ่ะ โอเค ให้พี่เขาเดี๋ยวคิดเงินครับเดี๋ยววางนี่แหละ เดี๋ยวพี่เขาคิดเงิน นี่
นี่ครับเทียน
บอกเพื่อนๆก่อนว่าวันนี้เราจะไปเซอร์ไพรส์
นี่ครับเทียนน้องลูกชิ้น
อืม น้องลูกชิ้นเพิ่งเลิกเรียนนะคะ เขาวางแผนจะไปเซอร์ไพรส์ป๊าป๊าเขานะ ต้องแอบพูดใช่ปะ โอเค เดี๋ยวเรารอพี่เขาเขียนเค้กแป๊บหนึ่งเนาะ เราก็ได้เค้กแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะ
อันนี้มันเหมือน
อ่า ฮะ
อะไรสักอย่าง ยาวๆมันไม่น่าจะเป็นเทียนมันน่าจะเป็น
เทียนเทียนครับ
เสาอะไรสักอย่าง
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะ
โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้าน เย้ น้องลูกชิ้นก็ได้เค้กมาแล้วนี่ก้อนเบลเลอร์เลย โอเค เดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์ป๊าป๊าที่บ้านกันเลยนะ โอเค bye ทุกคนตอนนี้เราน้องลูกชิ้นมาอยู่หน้าบ้านแล้ว เดี๋ยวน้องลูกชิ้นขอตัว ไปอาบน้ำแล้วก็ไปรอ ป๊าป๊าดีกว่า โอเค ตอนนี้น้องลูกชิ้นมาอยู่บ้านแล้ว เดี๋ยวน้องลูกชิ้นเอาเค้กซ่อนป๊าป๊าก่อนนะ นี่น้องลูกชิ้นเอาไว้ในนี้ โอเค เดี๋ยวน้องลูกชิ้นไปอาบน้ำโอเค ทุกคน ตอนนี้น้องลูกชิ้นจะไปเซอร์ไพรส์ป๊าป๊า ตอนนี้ป๊าป๊าอยู่ในห้องนอน เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์ป๊าป๊ากัน โอเค
อ่ะเดี๋ยวเราจุดเทียนก่อนนะเดี๋ยวเราจุดเทียนแป๊บนึงแป๊บนึง
แม่จุดเทียน โอเค จุดเทียน ทุกคน เดี๋ยวเราเอาเค้กไปเซอร์ไพรส์ป๊าป๊ากันเลย เอาแม่ถือไว้
ชิ้นเดินไปเลย
เซชุกาฮัมมิดา เซชุก Happy birthday to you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 
อ่า
สุขสันต์วันเกิดป๊าป๊า
อื
ป๊าลองอ่านที่เค้กได้ชิน
ม
เดี๋ยวชินช่วย เดี๋ยวชินช่วย
อุ๊ย
ควัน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 นะ
ลูกชิ้นแล้วมันจะติดอีกไหมอะ
อ่าน้องลูกชิ้นมามาอวยพรป๊าป๊าก่อนเร็ว
มันไม่ ขอให้ป๊าป๊ามีสุขภาพแข็งแรง อยู่กับน้องชิ้นไปนานๆนะคะ
ครับเป็นเด็กดีนะตั้งใจเรียนนะลูกนะเรียนเก่งๆนะอ้าวไฟติดอีกแล้ว
อ่าโอเค อ่าเดี๋ยวเรามาดูเค้กนี่แกะดีน้องลูกชิ้นสั่งทำเองเลยนะเว้ย
อื
ป๊าลองอ่านตรงเค้กดูสิมันอ่านว่า
ม มีที่อ่านด้วยเหรอ
ใช่
สุดยอดเลยอ่ะ
เขาเขียนว่า
เดี๋ยวฟ้าอ่านให้ฟัง
เขาใช้ เขาใช้ครีมเขียนว่า
เขียนว่า
โอ้ยร้อนร้อน
สุขสันต์วันเกิดนะป๊าป๊าโอ้โห อ่ะติดอีกแล้ว เป่าดิ
อ่าน้องลูกชิ้นบอกปิดคลิปเร็ว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน
วันนี้นะ
เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย